สวัสดีครับ Elden Ring ครับ เกมนี้มีดีอีกแล้วนะครับ ผมจะมาแนะนำไอ้ Talisman นะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆก็คือเครื่องรางโล่มังกรนะครับ ตัวนี้อึดทีเดียวครับ เนี่ย ถือว่าอึดนะครับ จะลองยืนให้มอนตีนะครับ มอนที่เรามา test อาวุธกันบ่อยๆนะครับ เนี่ยลองตีเลือดลดไม่เยอะครับ คือใช้เป็นตัวแท้งได้เลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเริ่มหรือว่าไปถึงจุดที่เราหาเครื่องรางชิ้นนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเหมาะมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยลดแรง damage ของ monster นะครับ ที่ตีเราเนี่ย ให้เราพอที่จะเติมเลือดนะครับ หรือว่าเติม mana ทันนะครับ ถ้าใช้คู่กับเวทนะครับ เวทไฟตัวนี้นะครับ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้มอนเนี่ยล้มได้เลยนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ แค่วิ่งเข้าไปวนๆนะครับ วิ่งเข้าไปวนๆเราไม่เราถ้าเป็นมอนตัวที่เหมือนอ่าไม่ใช่บอสหรือไม่ใช่ mini boss นะครับ เป็นมอนที่เดินตาม map ทั่วไปเนี่ยนะครับ แค่วิ่งเข้าวนนะครับ วนรอบๆตัวเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมาเดี่ยวๆนะครับ แค่วิ่งวนนะครับ นี่ผมไม่ได้ใช้ damage ของอาวุธเลยนะครับ เนี่ยครับ ใช้แค่เวทนะครับ ใช้แค่เวทไฟตัวเนี้ยนะครับนี่นะครับเอฟเฟกต์เวทนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับตายหมดเลยนะครับ แค่วิ่งบนแล้วก็ชนเฉยๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก status ทั้งหลายที่ต้องสูงประมาณนึงนะครับเลเวลต้องสูงประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยป้องกัน damage ให้เราได้ยืนอยู่กับมอนนานๆนะครับ นี่ครับ ถ้าไปเจอตัวที่ไม่แข็งมากนะครับ เราแค่ใช้แค่เอฟเฟกต์เวกตัวเนี้ยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ นี่ผมพยายามทำให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้สู้เลยเนาะนะครับ นี่ครับ ร่วงไปอีกแล้วนะครับ นี่คือผมมองว่าถ้าใครต้องการเป็นตัวแบบถึกๆหน่อยนะครับ แบบว่าเนี่ยครับเนี่ยโดนชนแรงๆนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องรางตัวเนี้ยเลือดเราจะลงไปประมาณครึ่งหลอดนะครับ แต่ถ้ามีด้วยนะครับ มีทั้งสองอย่างรวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เวทหรือว่าจะเป็นเครื่องรางนะครับ คู่เนี้ยนะครับ ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีหานะครับ ว่าไปหาแบบไหนนะครับ แล้วก็ มันหายากไหมอันนี้คือผมมองว่าเป็นการไปเก็บนะครับมันไม่ได้สู้กับบอสนะครับ นี่ เนี่ยเหมาะมากเลยครับ เนี่ยแค่เดินเข้าไปใส่ก็ ล้มยิ่งเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าได้ใช้อาวุธ ด้วยนะครับยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ นี่ เนี่ยกลุ่มดูกลุ่มนี้นะครับ ดูกลุ่มนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้อาวุธนะครับ เพียงแค่รอจังหวะให้ได้ใช้เวทเฉยๆนะครับ เนี่ยครับ หาจังหวะดีๆครับนี่ล้มหมดเลยครับ จริงๆเวท เอฟเฟกต์เวทตัวเนี้ยนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ วิธีอื่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเรามาดูวิธีหาก่อนครับชิ้นแรกที่ผมจะให้หาเนี่ยนะครับจะเป็น เอฟเฟกต์เวทนะครับ อันนี้ นะครับให้เราไปที่เมืองเนี่ยครับเมืองหลวงเนี่ยนะครับแล้วก็ warp ลงตามจุดแผนที่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับแล้ววิ่งลง นะครับวิ่งลงแล้วก็ ออกซ้ายนะครับแล้วก็โดดลงไปเลยนะครับออกซ้ายแล้วก็โดดลงไปวิ่งตรงไปครับ คือเงื่อนไขของการมาเก็บเวทตัวนี้นะครับต้องเก็บภาพก่อนนะครับคือถ้าเราไม่เก็บรูปภาพเนี่ยเราจะมองไม่เห็นจุดที่เราจะไปเก็บ เวทเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเจอพรจริงๆใครเปิดพรตรงนี้ก็วาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะครับให้เก็บรูปภาพก่อนนะครับ พอเก็บรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปจุดนี้ นะครับอันนี้คือจุดจุดที่รูปภาพอยู่นะครับนี่นี่จุดนี้นะครับ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เราวาร์ปมาตรงนี้นะครับพรตรงนี้นะครับถ้าใครเปิด map แล้วนะครับคือ ด้านบนตรงนี้นะครับ วงให้ดูนะครับ นี่นะครับ ในเมืองเล็กๆที่มีแม่ชียืนเต้นนะครับให้วิ่ง มาตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปให้สุดนะครับ ถ้าเกิดเราวาร์ปตรงพรถ้าเริ่มจากพรจุดเมื่อกี้นะครับ ให้วิ่งมาทางที่ผมวิ่งเนี่ยนะให้สุดนะครับ คือคืออย่างที่ผมบอกนะครับข้อแม้คือต้องไปเก็บรูปภาพในเมืองก่อนนะครับ พอเก็บรูปภาพเสร็จก็จะเจอตรงนี้นะครับอันนี้ผมเก็บไปแล้วเลยไม่เห็นละจะเป็นวิญญาณนะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงนี้ ให้เรามาเก็บตรงนี้ นะครับก็จะได้เวทอันนี้มาถือว่าได้หนึ่งอันแล้วนะครับ แต่แต่อย่าลืมไปเก็บภาพก่อนนะครับถ้าถ้าไม่ได้เก็บภาพมาก็มองไม่เห็นนะครับจะประมาณนี้ นะครับอันนี้เรามาดู เครื่องรางครับโล่มังกรนะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงช่วงนี้อันนี้จะเกือบท้ายๆเกมแล้วนะครับ อันนี้แลจะเป็นเครื่องรางเทพหน่อยนะครับเป็นเครื่องรางอ่า legendary นะครับเป็นเครื่องรางที่แบบดีหน่อยนะครับให้วิ่งมาให้วาร์ปลงจุดแล้วก็วิ่งมาทางนี้ครับ ทางเดียวกับที่ผมเคยแนะนำให้ไปเก็บ กระดิ่งนะครับกระดิ่งที่เอาไปปลดล็อกดอกไม้อัพ อัพ summon เราอะครับให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เผื่อใครยังเก็บไม่หมดนะครับ เนี่ยให้วิ่งตามทางแล้วก็โดดลงตรงนี้ครับโดดลงตรงนี้เนี่ยให้ดูนะครับ โดดลงไปข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กระโดดลงตรงนี้นะครับ โดดลงตรงนี้ อันนี้เราต้องถ้าเราไปเก็บกระดิ่งเราต้องโดดลงไปใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ต้องโดดลงไปข้างล่างครับเราขึ้นไปข้างบนนะครับเราเลี้ยวขึ้นทางนี้นะครับ จะมีกิ่งไม้หรือว่า ต้นไม้เลื้อยเนี่ยลงมาตรงนี้ให้เราปีนขึ้นตรงนี้ถามว่าทำไมต้องมาตรงนี้เพราะว่าถ้าเราโดดลงไปเลยเราจะปีนขึ้นลำบากครับเราต้องมาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราโดดลงไปในในรูตรงนี้ในหลุมตรงนี้เลยนะครับเราก็จะเจอ monster นะครับไอตัว แรงพอสมควรแนะนำให้ใช้เวทนะครับใช้คาถาใช้เวทเนี่ย ค่อยๆตอดจากด้านบนลงไปก่อนให้มันบางๆก่อนนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ให้ฆ่าทิ้งลงไปสัก สองสาม ตัวก่อนนะครับแล้วค่อยโดดลงไปนะครับก็จะเหลือตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง นะครับตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งกับตัวเล็กสักตัวนะฮะ นี่ครับโดดลงไปเลยครับโดดชั้นนี้นะครับตรงนี้นะจะมีหีบอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับเราก็ไปเก็บมันง่ายละเพราะว่าไม่ต้องโดนลุมนะครับนี่ครับโดนไปทีนึงเลือดเกือบหมดหลอดเห็นไหมครับ ค่อนข้างแรงครับตรงนี้เก็บยากนะครับ ต้องใช้เทคนิคช่วย พอเราเคลียร์ตรงนี้หมดก็เปิดในหีบนะครับนี่จะประมาณนี้ไอประตูเล็กเนี่ยก็คือที่เราลงไปเก็บกระดิ่งใช่ไหมครับแต่ว่าให้เราโดดมาตรงนี้ก่อน นะครับจะทำพร้อมกันเลยทีเดียวก็ได้นะครับนี่เก็บ เราก็ได้แล้วครับเครื่องรางโล่มังกรนะครับ ทำให้ตัวเราอึดถึกขึ้นได้เยอะเลยนะครับนี่นะครับ ก็เอาไปลองใช้ดูนะครับว่ามันอึดยังไงดูเป็นกลุ่มๆเนี่ยครับนี่ครับผมว่าไม่เลวเลยครับใช้ได้ดี นะครับก็มันเคยครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยกดแชร์กด Subscribe ให้ผมที นะครับผมคืออยากให้มีผู้ติดตามจะได้แชร์ให้คนอื่นดูกันเยอะๆเนาะนะครับยังไงวันนี้ผมไปแล้วครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับช่วย Subscribe ให้ผมหน่อยช่วยกดติดตามให้ผมทีนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ